สวัสดีนะครับทุกๆคน ตอนนี้ หลายคนอาจจะมี พี ห้า เนาะ แต่ก็น่าจะเยอะกว่าที่ยังไม่มี พี ห้า ในครอบครองนะครับ พรุ่งนี้ Sony ไทยได้ มี พี ห้า ล็อตสอง มาขายแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนำแต้มบุญนะครับ ที่เคยสะสมมาทั้งหมด เอาไปใช้ ในการกดแย่งกัน ซึ่งเชื่อว่า น่าจะมีคนมากดเยอะมากๆนะครับ เห็นข่าววงในว่าของมาน้อยมากด้วยนะล็อตนี้ น่าจะน้อยกว่าล็อตแรกด้วยซ้ำนะครับ ก็ยังไงถ้าดวงเราจะได้เราก็ ก็ต้องได้นะ ถ้าใครรอได้ผมคิดว่า เอ่อ ยังไม่ต้องไปซื้อพวก resale แพงๆก็ได้นะครับ เพราะว่า มันมาทุกเดือนนะครับ มาเงี้ยทุกๆใกล้ๆสิ้นเดือน แล้วก็ขายต้นเดือนเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆ ถ้ารอได้ก็แนะนำว่าให้รอนะครับ ทีนี้คลิปนี้ของผมเนี่ยจะมาบอกทริค หลังจากที่ใช้ พี ห้า มาได้สักพักหนึ่งเนี่ย ก็มี บางลูกเล่นที่ เอ่อ บางทีเราไม่รู้อ่ะ แต่พอ คนอื่นจะรู้ก็ได้นะ แต่ผมก็เพิ่งมารู้ ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกันนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ทริคแรกนะครับ เป็นการซ่อนสถานะการออนไลน์ของเราอะนะครับ บางที เราอาจจะหลอกเจ้านายเรา หลอกคนนั้นคนนี้ว่าเราไม่สบายป่วยอยู่บ้านอะไรเงี้ย แล้วบังเอิญเขาเป็นเพื่อนกับเราใน เพย์พอดี จะออนไลน์ก็เกรงว่าเขาจะหาว่าเราป่วยการเมืองเนาะ ก็เนี่ยครับ พอเข้าที่หน้าจอล็อกอินใช่ไหม เรากดปุ่ม Start เนี่ยครับ ตัวเลือก ปึ๊บ เห็นไหม เราก็เลือกได้เลยว่าเรามาถึงเราจะไม่ว่างเลย ไม่ว่างแล้วมึงจะ ออนไลน์ทำไมใช่ไหม อ่ะ แสดงออฟไลน์ อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะไม่เห็นละ เราก็สามารถ เล่นออนไลน์ได้ปกติเลยนะ แต่แค่คนอื่นเขาไม่เห็นว่าเราออนไลน์อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เนียนไปเลย เล่นเกมออนไลน์ ไปเล่นกับคนนู้นคนนี้ได้เลย แต่เพื่อนใน friend list เราก็จะไม่รู้นะครับ มาถึง trick ต่อไปนะครับ เป็นการเข้าเว็บเบราว์เซอร์ เอ่อ ท่องไปเว็บต่างๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Sony เองก็ไม่มีเว็บเบราว์เซอร์มาให้เราดาวน์โหลดมาเนาะ พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ตอนนี้มันก็พอมี trick ให้เราได้เข้าเว็บ ได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็น YouTube ซึ่ง YouTube เนี่ยจริงๆมันมันมีแอปอยู่แล้วนะ แต่การเข้าด้วยวิธีนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราแบ่งหน้าจอ เพื่อดู YouTube ไปด้วย แล้วเราก็สามารถเล่นเกมไปด้วยได้นะครับ ทีเนี้ย สิ่งที่ต้องมีก็คือเราต้องมีเพื่อนใน friend ก่อนนะครับ แล้วจะดีที่สุดเลย ถ้าเพื่อนคนนั้นอยู่ในสถานะออฟไลน์อยู่นะ อ่ะทีนี้เริ่มต้นด้วยการกดปุ่ม PlayStation นะครับ ตรงกลางจอย กดหนึ่งทีนะครับ เลื่อนลงมาที่เนี่ยรายชื่อเพื่อนด้านล่างเนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนไปเลย ไปหาเพื่อนดูเพื่อนทั้งหมดนะครับ เลือกคนที่ไม่ออนไลน์นะครับ อย่างผมเนี่ยเลือกอ่าไหนดีอ่ะคนนี้ เหตุผลที่แล้วก็เลือกนี้นะครับ เลือกนี่ส่งข้อความนะครับ ด้านขวามือ กดเข้าไปเนี่ยครับ แล้วเราก็พิมพ์เว็บไซต์ที่เราต้องการเข้านะครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าต้องเลือกคนที่เขาออฟไลน์อยู่ เพราะว่าถ้าเราพิมพ์คำนี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม เนี่ย ถ้าเขาออนไลน์อยู่อ่ะ มันจะกลายเป็นขึ้นคำว่า ยู อาร์ แอล ถูกซ่อน แล้วเราจะไม่สามารถกดได้ครับ เห็นไหม แต่ทีนี้พอเขาออฟไลน์อยู่เนี่ย เราพิมพ์ไปปุ๊บ มันไม่ขึ้นใช่ไหม เราก็เลื่อน cursor ขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม X นะครับ มันก็จะเข้าเว็บ YouTube เลย เห็นนะครับ เนี่ย ทีนี้เราก็ไป search ได้เลย เราอยากจะดูอะไรนะครับ อ่า สมมุติผมดู เอ่อ ช่องนี้นะครับ พอผมดู ผมกดเข้าไปดูเสร็จใช่ไหมครับ ผมกดปุ่ม Start นะครับ เห็นไหม ปุ่ม Start กดเสร็จปั๊บ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ ปักหมุดไว้ด้านข้าง เห็นไหม จะไว้ด้านขวาหรือด้านซ้ายก็แล้วแต่เราครับ พอใจแล้วกดปุ่ม X อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะสามารถกลับเข้ามาเล่นเกม ทำนู่นทำนี่ไปด้วยพร้อมดู YouTube ไปด้วยเลยครับ ส่วนต้องการจะปิดมันใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม PlayStation นะ ปึ๊บ มันจะมีการ์ดขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ย พวกการ์ดพวกเนี้ย เราเลือกซ้ายสุดเนี่ยครับ แล้วก็เลือกตัวเลือก ออกจากปักหมุดด้านข้างครับ กดเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็กดวงกลมทีนึง แค่นี้ก็คือจบแล้วครับ ทริคต่อไปนะครับ เป็นทริคที่เหมือนว่าจะเล็กน้อยนะ แต่ผมคิดว่ามันสร้างความสะดวกสบาย แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับ อย่างการ mute เสียง เวลาเราคุยแชทปาร์ตี้กับเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการแบบ เออ จะปิดการพูดสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่อยากให้เพื่อนได้ยินฝั่งของเราเนาะ เช่นโทรศัพท์เรามาอะไรเงี้ย เราก็กดปุ่มเนี่ยครับ ข้างล่างปุ่ม PlayStation เห็นปะ มันจะมีปุ่มมิวอยู่ กดหนึ่งทีเนี่ย มันคือการมิวไมค์เราเลยครับ นะ แต่ทีเนี้ยเมื่อกดอีกทีนึง ระบบมิวก็จะปิดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากดค้างเนี่ย มันจะมิวเสียงทีวีด้วยครับ เห็นไหม เสียงทีวีก็จะเงียบไปละ แต่ถ้าเรากดอีกทีนึง เสียงทีวีก็จะกลับมา เนี่ยสะดวกสบายมากเลยปุ่มเนี้ย เจ๋งสุด ทริปนี้คือการเข้าหน้าจอโฮมด้วยความรวดเร็วนะครับ เอ่อ ปกติตอนเราอยู่ในเกมใช่ไหม ถ้าเรากดปุ่ม พี เอส ตรงกลางจอยเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นการ์ดอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องเลื่อนลงมา เพื่อที่จะเลื่อนไปซ้ายสุดใช่ไหม แล้วก็กดหน้าหลัก เนี่ย มันก็จะเสียเวลาเหมือนกัน ทีเนี้ยก็วิธีนี้เราใช้การกดปุ่ม พี เอส ตรงกลางค้างไว้เลยครับ เออ เห็นไหม ออกมาเลย ง่ายสะดวกสบาย รวดเร็วด้วย กดดูอีกทีหนึ่งนะ ต่อกันด้วยที่ทริคเล็กๆอีกทริคหนึ่งนะครับ เวลาเราจะไปตั้งค่า เราต้องกดขึ้นใช่ไหม แล้วเราก็เลื่อนเคอร์เซอร์ไปทางขวา เนี่ย กดหลายครั้งเลย กว่าจะมาถึงตั้งค่า นี่ เราสามารถ สมมติเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเลือกเกมอยู่เงี้ย เราสามารถกดปุ่มสามเหลี่ยมปุ่มเดียวเลย เคอร์เซอร์ก็จะเด้งที่ขวาบนเลยเห็นไหม เรากดอีกหนึ่งทีก็เป็นตั้งค่าละ มันง่ายดี ไม่งั้นเนี่ยเราอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย พอเรากดขึ้นไป มันต้องมาเลื่อนที่เกมก่อน มาที่สื่อ มาที่อย่างเงี้ย บางครั้งถ้าเราใช้จนชินอ่ะ มันค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะ กดสามเหลี่ยมนะ ขึ้นไปได้เลย มาถึงที่การใช้งานระบบเสียงสามมิติบ้างนะครับ เอ่อ โซนี่เนี่ยเขาออกหูฟังตัวไวเลสเนาะ ที่มันเป็นเหมือนรุ่นเนี่ยรุ่นต่อจากรุ่นนี้มาเนี่ย ที่เป็นแบบ สาม ดี ทีนี้บางคนก็ไม่ได้ซื้อหูฟังแบบไวเลส แต่ก็อยากจะได้ประสบการณ์แบบเสียงสามมิติรุ่นใหม่นะ จริงๆเราสามารถใช้ได้นะ โดยที่ไม่ต้องมีหูฟังแบบนั้น อาจจะไม่ดีเท่า แต่ก็ใช้คำว่าแก้ขัดได้ละกันนะ เนี่ยไปหาหูฟังแบบอย่างเงี้ยครับ ที่มันแถมมาจากพวกมือถือก็ได้ อย่างของผมอันเนี้ยมันเป็นของโน้ตนะ อันนี้โน้ตโน้ตแปดมั้ง ประมาณนี้ คืออย่าให้มันเป็นหูฟังที่กากเกินไปอ่ะ เอาอย่างเงี้ยครับ พอพอใช้ได้ เอามาเสียบที่นี่ก้นจอยนี่ เสียบนี้นะ ที่ก้นจอย พอเสียบที่ก้นจอยแล้วใช่ไหม เราก็ไปที่ตั้งค่านะครับ เนี่ยมาที่ตั้งค่า มาที่เสียงนะ เรามา มาตั้งค่าตรงเสียงออกนะครับ เลื่อนลงมา แล้วมาตรงส่วนของหูฟังเนี่ย ส่งสัญญาณไปยังหูฟัง ตรงนี้เราจะเลือกเป็น เอ่อ เสียง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเสียบนี่ก่อน ผมยังไม่ได้เสียบเนี่ย พอเสียบแล้วเดี๋ยวมันจะได้ มันจะได้ใช้ได้ เนี่ย พอเสียบปุ๊บมันจะใช้ได้ละ ก็เลือกเสียงทั้งหมดนะครับ พอเลือกเสียงทั้งหมดเสร็จแล้ว ให้เราเลือกเปิดใช้งานสามมิตินะ แล้วเราก็มาปรับแต่งโปรไฟล์เสียง นี่ จากที่ผมลองมาทั้งหมดนะ ผมคิดว่าประมาณค่าเริ่มต้นเนี่ย น่า น่าจะกำลังดีที่สุดละ ที่ผมชอบนะ แต่ก็ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงฟังดูแล้วกันว่าแต่ละคนชอบโทนเสียงความกว้างของเสียงแค่ไหนนะ แล้วก็เนี่ยแค่นี้ครับก็ก็คือใช้งานได้ละ ก็ลองเข้าไปใช้งานกันดู จากที่ผมลองมา ก็จากหูฟังธรรมดาที่เคย ได้ยินเสียงแค่นี้แบบว่านิดเดียวอ่ะ พอใช้งานสามมิติปุ๊บมันจะกว้างขึ้น คือมันเหมือนกับว่าพื้นที่บริเวณเสียงมันจะเยอะขึ้นนะครับ เราอาจจะ ไม่ได้เสียงแบบดีขึ้นแบบสุดยอดอะแต่ผมคิดว่ามันได้เรื่องทิศทาง เช่นมาจากด้านหลังมาจาก เยื้องๆ สี่ถึงห้า องศา คือเราจะเริ่มรับรู้ได้มากขึ้น ก็ ก็ลองเปิดดูเผื่อจะชอบกันนะ มาถึงทริคสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการเช็คว่าเราเล่นเกมไหนไปกี่ชั่วโมงแล้วสำหรับบางคนอยากรู้ว่า เอ้ย เราใช้เวลาแบบเกมนี้กี่ชั่วโมงแล้ววะ รู้สึกเหมือนมัน นานจัง อะไรอย่างนี้ เนี่ย เอ้ผมว่าน่าคล้ายมาช่าเนาะ มีใครรู้สึกเหมือนกันไหมครับ ผมว่าคล้ายมาช่ามากเลยอะ อ่ะโอเค ขั้นแรกนะ เราไปที่นี่ก่อนครับ โปรไฟล์ เห็นไหม เลือกไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็เนี่ยเลือกหัวข้อโปรไฟล์อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เราก็มาที่คำว่าเกมครับ นี่เราจะสามารถเช็คได้เลยว่าเกมไหน อย่างเช่นเกมนี้ เนี่ย Monhan World เนี่ยผมเพิ่งเล่นเมื่อ สามสิบ นาทีที่แล้ว เล่นไปประมาณ แปดร้อย กว่าชั่วโมง เห็นไหมมีถ้วยมีอะไร คือถ้าเป็นตอนสมัย พี สี่ อ่ะ มันยังเช็คชั่วโมงแบบนี้ไม่ได้ มีอันเนี้ยครับ พี ห้า เขาทำมาให้ละ เราใช้ไปเท่าไหร่ เนี่ย Sackboy ผม ห้า ชั่วโมง Little Nightmare นี่ หนึ่ง ชั่วโมง น้อยกว่า เพราะว่าผมโหลด demo มาลองดู แล้วก็มีเกม Spider-Man ผมเล่นไป ยี่สิบแปด ชั่วโมง ของเวอร์ชัน พี สี่ นะ ก็ประมาณ ยี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย เก็บยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บถ้วย Platinum บน พี ห้า ตั้งใจไว้นะ ไม่รู้ว่าจะเก็บไหวเปล่า แล้วก็ Astro Playroom เนี่ย Platinum ภายใน ไม่เกิน หก ชั่วโมงอะประมาณเนี้ย ก็ค่อนข้างเก็บง่ายครับ แล้วก็สนุกมากด้วย Astro Playroom เนี่ย ผมแนะนำเลย ใครที่ได้ พี ห้า มา ต้องเล่นเกมนี้ก่อนเลยนะ นอกจากมันจะได้เอ่อได้ลองฟีเจอร์ของจอยแล้วเนี่ย ตัวฉากแล้วก็ของสะสมในเกมเกมนี้เนี่ย เชื่อว่าแฟนของ PlayStation เนี่ย จะต้องฟินแน่นอน คือผมรับประกันเลยอะ มันเป็นความ ยังไงเดียเหมือน Sony เขาออกแบบให้เราได้ ได้ลองลูกเล่นใหม่ๆของจอย ไปพร้อมกับ สิ่งของที่เรา ผูกพันกับมันมาเป็น สิบ สิบ ยี่สิบ ปีอะนะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันครับเกมนี้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปทริคทั้งหลายแหล่เล็กๆน้อยๆ บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ ก็ ก็ไม่ว่ากันเนาะ ใคร มีความคิดเห็นยังไงแนะนำผมอะไรเงี้ยก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ dislike ก็ได้นะครับ บอกเหตุผลหน่อยนึง ต้องปรับปรุงอะไรยังไงบ้าง อันนี้เป็นคลิปที่ลองทำมาเฉยๆ นะครับ ก็ยังไงกด Subscribe ด้วยก็ได้นะครับ กะตั้งใจว่าจะมีเอ่อเล่นเกมบ้าง รีวิวเกมนะครับ ในอนาคตข้างหน้านี้ ตอนนี้ก็ลองลองทำคลิปมาดูก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ